สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมวันนี้นะครับจะทำการแจกโค้ดทางด้านของ skin ความฝันซาต้าอะไรนะมันชื่ออะไรนะ ความฝันของซาต้านะครับผม ก็แจก skin ฟรี 5 skin นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็น skin อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมโอเคกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยเส้นทางความฝันของซาต้านะครับผมวันนี้นะครับผมจะแจกโค้ดทางด้านของจอยเกมนะครับ70 โค้ดนะครับผมสำหรับคนที่ไม่มีนะครับผมและฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านของ นี่เลย skin ฟรีปาร์ตี้ความฝันก็อย่าลืมทำกันนะครับผมก็จะได้โทเค็นยังไม่หมดกิจกรรมหมดวันที่ 13 14 นะครับผมบอกเลยอันนี้คือดีจริงนะครับผมได้ skin ระดับ Legendary นะครับผมที่เอาทรอนไปแล้วไปยิงเฟืองกระจายเลยนะครับโคตรมันบอกเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับอย่าลืม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมก็ทางด้านของจอยเกมนะครับผมพี่จะทำการแจกนะครับ70 โค้ดง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเค ไปลุยกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดรับโค้ดได้คนละ3โค้ดนะครับผมมีแต่จอยเกมนะย้ำว่ามีแต่จอยเกมนะครับผมก็กดรับโค้ดตัวนี้นะครับผมได้ทุกคนนะครับผมนี่เลย ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็นี่นะครับจะทำการแจกนะครับผมก็เป็นโค้ดจอยเกมที่อยู่ในนี้นะครับผมเนี่ยพี่แจกไปแล้ว0เนี่ยก็คือคัดลอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเป็นทั้งหมด70โค้ดนะครับผมง่ายๆเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยสำหรับคนที่อยากได้โค้ดอื่นรอก่อนนะครับพี่จะทำไล่ไป4คลิปนะครับเต็มๆเลยนะครับผมโอเคปะ70โค้ดนะครับผมก็ทำการเนี่ย22โค้ดเนี่ยพี่ทำการแชร์เดี๋ยวจะใส่เพลงยาวๆไปเลยนะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกันเร็วช้าไม่เป็นไรนะครับผมก็ดูเอานะ
I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนได้ขอให้ทุกคนโดนนะครับใครขาดอะไรก็เม้นต์มานะครับผมจะทำคลิปแยกให้นะ วันนี้นะครับคลิปจอยเกม 70 โค้ดนะครับผมยาวๆไปเลยก็เอาไปเติมกันนะครับผมคนละ3โค้ด3โค้ดนะขาดเหลืออะไรก็มาเอาไปนะครับผมง่ายๆเลยเนาะโอเคชิวๆนะครับผมเส้นทางความฝันของซาต้าได้สกินฟรีนะครับผมก็นี่เป็นสกินฉลองครบรอบ 6 ปี rov ด้วยนะครับผมก็มีซาต้าเอยราวิลมาวันที่ 4 นะครับผมบอกเลยนะครับเฮเลนอะไรเงี้ยคือเป็นแต่ซาต้าสวยจริงนะสวยจริงแพงจริงนะครับผมก็ไม่เป็นไรเราสายฟรีเราก็เติมทางด้านของโค้ดฟรีไปก่อนนะครับผมวันนี้แจกโค้ดจอยเกม 70 โค้ดนะครับผมพรุ่งนี้แจกปากกาภูกันอะไรก็ว่ากันไปเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear.